Own destiny.
ไปไหนก็มาปั๊บ
ค่ะ ญาติ ญาติค่ะ หอใหญ่ที่ไอ้นครพิงค์
ฟาร์มกินเด็กต้องฟาร์ม
มาหื้อตี้ที่หน
ฟาร์มเองของมัน ขึ้นหอมีอ่ะ ตรงนั้นน่ะ นี่โหแบบเดี๋ยวขึ้นไปละกะ
เออ นี่ มาดิ มีฟ้าดิ
มานี่แล้วรู้
แล้วเมดมันเอาคีบกลางกันดิ พี่มาเอาคีบกลางเหรอ
เอา
เฮ้ย แน่นอน
รวย รวย รวย
รวยแล้วเหรอ
รวยละ
ก็คนรวย
เมดมันมีนี่
พูดคิวเรียนอยู่
มาวัดแดง มาวัดแดง
The hunger is real.
คิวเรียนมาแล้ว
นาทีแล้วนะ มันฟาร์มโจ๊กมา
คิวเรียนมาเนอะ เออ ใบ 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 ใบละ
เข้าบ้านแดงอ่ะ
ถอย ถอย
เจ็บ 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 ไอ้ตัวนี้ แม็ก ก่อนมันพี่
จ้ว
โดนลาก
เหมือนมึงเหวออะ
คิวเล่นตายได้ป่ะน่ะ
ตายเด้อ สี่ก่อนละ
เนี่ย
มานี่ สิงมานี่
ชั่ว เรียบร้อย โดนไปไหน ไปไหน ไอ้ควาย
เออ โดนมังกรตัน
ไปไหน
โดนมังกรตัน
เอ้ย ตายานะ ตายานะ ตายา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตันอยู่ ตันอยู่
มามังกรแล้ว
ไปบุญละมังกร
เออ ไหลลากมาทางใดนี่
มาเนี่ย มาเนี่ย อย่าดูเทื่อ ดูด ดูด หมอ ดูด ดูด ปั่น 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 ปั่น
ไม่ได้ปั่นเนี่ยเนาะ
An ally has been defeated.
ตายเว้ย
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
Double kill.
มีพลังงานอะ อย่าง
แหวน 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 เรียบร้อยครับ
เออ นี่มันมีเนี่ย มันมีเนี่ย หันไปแบบ
มา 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 มา
มันอยู่ปะโคนอ่ะ มันอยู่ปะโคนอ่ะ
เออ มา
โอ้ไหน โอ้ไหน
เออ หนี หนี หนี
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆ นะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ปนอยู่กันแหละ
An enemy has been defeated.
จะหนีไปไหน
นั่นใส่ถ่าแล้วตุ่ม
ออกตาเด้อ
เดี๋ยวก่อนไปคิวเลนนี่เดี๋ยวก่อน
เนี่ย มีโคตร มีโคตรโคตร
โมโหนะ
โอ้เฮ้ยมาคัดอันทีอ่ะ ไอ้ห่าสกัดมันปั่นคัดอันทีอ่ะบุกอ่ะ
ยังไหวเหรอแน่ใจนะ
Okay. Yeah.
พี่เห็นล้
เอ๊ะอ้อมเลนเขาอย่างตู้กะบัตรคนโจรนี่กะ คนละครึ่งวะพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแซงละเดี๋ยวก่อน มายอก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 
คนละครึ่งวะ
ตาย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เปิดแต่ละเปิดแต่ละเปิดแต่ละ
An enemy has been
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ยาก
อร่อยทุกคำ
อัพเปิดประตูกัน
หวานเจี๊ยบ
ป้อมหลุมโซล่าปล่อยมันบ้า
เฮ้ยใหญ่นะ
ป้อมแตก
เฮ้ย
ไหลค่าเลย
ไหลค่าบ้าขังอยู่เนาะเอาคลิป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 เอาคลิป
เพิ่มมีกล้วยด่างแดงอินโดอ่ะ
เนี่ย
กล้วยด่างแดงอินโดอ่ะ
ทำไมเนี่ย
ไปยิงฆ่าฮากะไปยิงฆ่าฮากะ
สกัดมาสกัดมาพี่
เขาว่ามันแปลงนี่นะ จุกกระบะ
ถอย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 
ดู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 แม่น่ะ ปุ๊บเรียบร้อย
ต่างแดนอินโดโอ้ยโอ้ย
กล้วยด่างแดงอินโดนั่นแปลงอ่ะ
เนี่ยว่าไม่เหมือนกันไปได้
มันจักมันจักมันจัก
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อถอยก่อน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 
ตัวไหนจะตายตัวไหนจะตาย
เนี่ยดึงสกัดได้เนี่ย
Onslaught. Ultimate.
อีกา อีกาบอก
คิวเลน
Your tower has been destroyed.
โอ้
เออคือแล้วพี่มาคิวเลนด้วย
เนาะเนาะ
Shut down.
ไหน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 
เออเฮ้ยโดนเวนใครจะตายพี่พอเล่นมดอ่ะมันใครผมอ่ะ อย่างหนัก เออตายใช่ไหม ไปด้วยกันสองคนด้วยเต้นะ
ถอยนะ
ครับ เดี๋ยวโอ้ยวะ
มันถามนะมันถามนะแล้วมันบอกนะ
ดูดแสบดูแสบ
Enemy has been defeated.
หล่น
An ally has been defeated.
ไอ้นี่มันล็อกดันดีเดียว มีอันตี
Enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตา
ไหนแล้วเมดมันยังไม่ยิงเลยเจ้าแล้วนะมันยิงแต่เดียวเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
รอลาด
ครับ ที่ได้กลับอ่ะ มีปีกเข้านะ
ได้
นัตยานะยะโอ้โห
An
แหมขยากกันต่อ ขยาก
Your team has destroyed a tower.
เออเบย
แวนกระดานบนเว้ย มีละกาลีฉัน
Your tower has
ผมโหลดนะผมโหลดนะผมโหลดนะเรียบร้อยอ่ะ
Shut down.
เออ
ผมมาเมื่อใดบะ
ผมมีตา10 ปลายวิอะไรเงี้ย
มันมีอย่างมันมี
แอม5 วิ5 วิ5 วิมีตา เจอกะเจอกะ
นั่งเล่นเนาะที่นอนเล่น
แล้วแต่เลย
เข้าหมดเงียบ
เอาเครื่องมือกันดิ เอาคลิปเอาเครื่องมือกันดิ เออคนละครึ่งแต่อะ ออฟเลนแล้วนะ
ต่อคงเอาขี้แบบสักอย่างนะนี่
มามานี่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 อ่ะมานี่มานี่มานี่
ไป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 
ดูดเมดดูดเมดว่ะดูดเมดหลังว่ะ
โอ้ มัน
สวกขนาดไหนเนี่ย เนี่ยดูดได้เนี่ยดึงเลยเนี่ยดึงเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วเออเฮ้ยอันนี้
ไปไหนอ่ะ
You have been
ดึงเลยจัดงามล่ะ
defeated.
เป็นไง ไว้ฉันเยอะเลยมึง
แตกให้แตกเลย เนี่ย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 ยังเอากันดิเออ
An enemy has been defeated.
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy
ง่าว
แต่สิแต่สิเดี๋ยวมันมาดันคีบไก่ดิมาดันคีบไก่ทุกคน
Double kill.
มากันไปรุ่มลุ่มลุ่มเรียนตีมหนีได้นะ
Double kill.
โอ้
Your tower has been destroyed.
ควายเอ้ยหมูจักกะ
เอามีครัวละมาเอาของมา
Enemy has been defeated.
แกเลี้ยงลูกเหมือนเวมเลย
I'm doing it for you.
เนี่ยรถมีกันอ่ะเมารถเอาเลือดดิเฮ้ยเฮลี่เขาได้เมานะ
ไอ้ลี่เมาเนี่ยเขาอะไร
เฮลี่ได้เมานะเขาไรนะ
ที่จะจัดนะคืนนี้นะคนนึง
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเว้ย
An ally has been defeated.
โดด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 
Double kill.
ไปไหนจะไปไหน
ไปไหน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 อยู่นี่อยู่นี่
บ้านผมอะแงวขนาดนั้นกะลีมีหลังผมบ้านผมอะหอยกะลีเยอะนะ
เออมันได้เตียวแล้วมันได้เตียวตายสักคำอ่ะก็คือเนี่ย
มามามาปอมปอม
The hunger is
อื้อหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
โดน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 
อ้าว
เฮ้ยบอลต่อกูไหมแล้วต่อกันกะเฮ้ยต่อกะต่อกะต่อกะต่อแปลว่ากระแทกเนาะโอ้ป้อมันแตกแกมานี่ตัวโดนกะเออมาตายเออตายเลย
ตายกะเสื้อผีเสื้อเอามาตึ้งเพื่อน
กระเบื้อดอกกระเบื้อดอกกระเบื้อดอกเดี๋ยวเดี๋ยว2 วิ2 วิโดนละอุ้ยแรงสุยเลยดูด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 เรียบร้อยก่อนเรียบร้อยก่อนเรียบร้อย
รอมันออกมารอมันเกิดรอมันเกิด
อ่ะเราเกิดอยู่กะ
เออเล้าใจเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วใจมาแล้วใจเนาะ
เอามันมาเอามันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสหามก่อนสหามก่อนมีปุ่นมีปุ่นมีปุ่นโดนกัน
ไอ้เงี้ยหมอยเงี้ย
Legendary.
ดูดไปถึงนะมานี่กามาน
Dominating.
กามาน
เอามันออกมาเอามันออกมาเอามันออกมา
เออไว้ป้อมตีตายแล้วอันนี้เออไว้ป้อมตี
Legendary.
ถ้าไหลยังมันไว้ สว่างสว่างเลย
Double
เออ อีกาลีตี๋ป้อมโบโบกว่าการละ
เออ อีกาลี
Rov-เดือดซ๊าวววว E-Sport เนี่ย ว่าหื้อได้เฮ้ย แบบบางคนพูดหื้อได้เฮ้ย เอาแต่เฮ้ย
นี่ไง